สวัสดีครับออกกำลังกายที่บ้านกันครับปั๊มกล้ามเนื้อขากันนะครับ มา อ่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น กรุณาฟังคำสั่งให้ดี เริ่มด้วย สควอทตัวเปล่าสิบครั้ง ตัวเปล่ากันเลย หนึ่งสองไปหนึ่งช้าช้าตอนลงช้าสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบต่อเนื่องมีน้ำหนักสิบสองทีลงช้าๆไปหนึ่งขยับข้างหน้าหน่อยนะขยับข้างหน้าหน่อยนะสองโอเค สามคออย่าแอนคออย่าแอนอ่าไปอย่างนั้นสี่ ย่อไป ห้า หกนั่นแหละ เจ็ด แปด เก้า สิบสองครั้ง สิบเอ็ด ครั้งหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หกเก้งเจ็ด แปด เก้าสิบปั๊มตัวเปล่ายี่สิบทีไปปั๊มหนึ่ง สอง สาม สี่ปั๊มปั๊มห้า หกไปเจ็ด แปดไปเก้า สิบคออย่าแอนสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้าเร็วสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดคออย่าแอนสิบเก้ายี่สิบครั้งสิบวิหนึ่งสองย่อลงไปอีกสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบพอ อ่ะ พักหนึ่งนาทีเดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง อ่ะพักฟื้นเต็มที่แล้วต่อรอบที่สองไม่มีการเหมือนเดิมนะครับแต่คล้ายๆอ่ะลองดู เริ่มต้น สิบห้าทีน้ำหนัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคอใหญ่แอน แปด เก้าเข่านิ่งๆสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าปั๊มตัวเปล่ายี่สิบทีไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบครั้ง เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบครั้งสิบวิหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบต่อน้ำหนักอีกสิบที ต่อน้ำหนักอีกสิบทีจับไว้จับไว้ สองช้าๆลงช้าๆสามล็อกหัวเข่า สี่ ห้า หก เจ็ดคออย่าแอน แปดตรงตรง เก้าอีกครั้งเดียว โอเคพัก หายใจลึกหายใจลึกเงยหน้าเงยหน้าเงยหน้าหายใจลึก เงยหน้าเงยหน้าหายใจลึก ลองไปเล่นกันดูนะครับ บ๊ายบาย